ภาษาโคราชเป็นภาษาพื้นถิ่นของชาวจังหวัดนครราชสีมา มีสำเนียงที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งโรงเรียนหนองบัวละครวิทยาตั้งอยู่ในชุมชนที่ใช้ภาษาโคราชเป็นภาษาหลัก จึงได้นำกรอบหลักสูตรท้องถิ่นของดีเมืองโคราช มาใช้ในการจัดทำหลักสูตรของโรงเรียน เรื่อง ภาษาโคราช ใช้ในการจัดการเรียนรู้สู่ผู้เรียน
เชื่อกันว่าชาวโคราชนั้นอพยพมาจากจังหวัดอยุธยา และจังหวัดแถบตะวันออก เช่น ระยอง จันทบุรี และนครนายก เป็นต้น มีการอพยพเข้ามาในจังหวัดนครราชสีมาและพื้นที่ใกล้เคียง มีการผสมผสานระหว่างกลุ่มพื้นเมืองเดิมและสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นไทยเสียม หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสยามลุ่มแม่น้ำมูล จึงเกิดการผสมผสานวัฒนธรรมไทยโคราช หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไทยโคราช ไทยเดิ้ง ไทยเบิ้ง ต่อมามีการติดต่อค้าขายกับชาวลาว ชาวไทยอีสาน และชาวเขมร และมีการอพยพย้ายถิ่นฐานของชาวลาว ชาวไทยอีสาน และชาวเขมรเข้ามาทีหลัง ทำให้เกิดวิวัฒนาการของภาษา โดยมีการยืมคำไทยอีสาน และคำเขมรปะปนเข้ามาใช้ เกิดเป็นคำไทยโคราช ซึ่งแตกต่างจากภาษาไทยถิ่นอีสานโดยทั่วไป เพราะยังคงรักษารากศัพท์เดิมไว้ คือภาษาไทยถิ่นกลางนั่นเอง อาจารย์สุจิตต์ วงษ์เทศกล่าวว่า สำเนียงโคราชน่าจะมีรากเหง้าเค้าต้นสำเนียงหลวงกรุงศรีอยุธยาของคนต้นอยุธยาที่พูดเหน่อแบบลาว หลังปีพุทธศักราช สองพัน อยุธยาสถาปนาเมืองนครราชสีมาและสร้างกำแพงอิฐ กว่าจะสำเร็จมั่นคงลงหลักปักฐาน ต้องมีกำลังคนอยุธยาจำนวนไม่น้อยที่ถูกเกณฑ์ย้ายเข้ามา ภาษาไทยสำเนียงโคราช เป็นภาษาถิ่นกลาง คำศัพท์ทั่วไปตรงกับภาษาไทยถิ่นกลาง มีสำเนียงค่อนข้างเหน่อและห้วนสั้นแบบภาคกลาง แต่มีการผันคำต่ำสูงที่เป็นเอกลักษณ์ของตนเองที่แตกต่างจากภาษาไทยถิ่นกลางบ้าง โดยมักใช้เสียงวรรณยุกต์เอกแทนเสียงวรรณยุกต์โท เช่น โม่ แทนโม้ หรือ เสื่อ แทนเสื้อ เป็นต้น นอกจากนี้ยังยืมคำภาษาไทยถิ่นอีสานมาใช้ปะปนกันด้วยเล็กน้อย เมื่อพูดจบประโยคจะลงท้ายด้วยคำว่า เบิ้ง เวย ด๊อก เป็นต้น ทางคณะผู้จัดทำหลักสูตรท้องถิ่นภาษาโคราช เล็งเห็นถึงความสำคัญของภาษาโคราชที่มีใช้มาตั้งแต่บรรพบุรุษจนถึงปัจจุบัน จึงมีการจัดกระบวนการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้นักเรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ ความหมาย สำนวน ภาษาโคราช เป็นต้น และเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้ชุมชน โดยการพบปะชาวบ้าน มีการซักถาม สัมภาษณ์ เกี่ยวกับคำและความหมาย ซึ่งอาจจะมีบางคำที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน ให้ยายได้ อ่า ยกตัวอย่างคำที่เด็กไม่ได้ใช้แล้ว หรือว่าเด็กไม่เคยได้ยินแล้วเงี้ยครับยาย
อย่างที่คำว่าติเตือนกันก็ตติกันไว้เนี่ยโอ้ยดูขี้เลอูดรูดเป็นปากหมอปลาร้าก็ว่ากันไปเดี๋ยวนี้ดูผอมจนอะไรเดินจนเหยียบขี้ไก่ไม่แตกอะจดไว้ยัง
ครับ ครับ
ว่างั้นเลย
ก็เนาะมีความหมายว่ายังไงครับ อ่า
อ้าวก็ที่ว่าเหยียบขี้ไก่ไม่แตกก็คือคือไม่มีแรงโซผอมว่าเถอะขนาดขี้ไก่ก้อนเล็กๆก็ยังจะเหยียบไม่แตกกันแหละข้างนั้น
ครับ เออ
อย่างนั้นแหละ
ครับ เนาะ
คนต่อแต่ก่อนที่ติกันคนที่ว่าคนจนนะเขาให้เลี้ยงมาลูกกำพร้าเขาให้เลี้ยงแมวคือคนจนนี่ให้เลี้ยงมานี่หมายความว่ามาน่ะมันเดินไหวมีอะไรให้ให้เอกทำงานไหวยังมางั้นเถอะลูกกำพร้าให้เลี้ยงแมวก็คือให้เก็บของไม่มีพ่อมีแม่สอนเขาให้เก็บให้แมวสอนคือถ้าไม่เก็บแล้วแมวก็กินดิของแมวมัน
ครับ
อย่างเป็นกับเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละก็ถ้าให้เลี้ยงแมวคือมีแมวจะได้เก็บของดีๆอันนี้
ถ้าอย่างเราไปแต่งงานจะบอกลูกบอกหลานยังไงครับ
อ่าก็บอกว่าเออภาษาโคราชก็บอกว่าให้รักกันให้ซื่อตรงต่อกันก็บอกงั้นเลยให้คิดคุดทรยศกันให้รักกันอย่างเถือมันพันกันอย่างเถือถั่วอยู่ด้วยกันจนเฒ่าจนแก่ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรก็ว่างั้นเลย
ยาย เป็นภาษาโคราช
เสมอลืมทำนาเสมอลืมก็ดีเลยความรับแขกได้ทุกอย่างทุกคนทำใจให้กว้างขวางลูกเออกว้างขวางเออคนก็นับถือหรือหาหน้าตาของนางคือว่ากว้างขวางไม่มีรังเกียจรังอ่อนใครเลย
ยกตัวอย่างคำภาษาโคราชให้เด็กน้อย
กรอก ซอย
ครับ
กรอกแต่ก่อนก็คือเป็นซอยสมัยนี้
ครับ กรอบไม่เรียกเรียกกอก
กรอกก็คือทาง
เอ่อ
แต่ว่าสมัยนี้เขาเรียกซอย
ครับ อืม
ไม่ใช่ซอยสี่ซอยห้านะ
<chuckles>
เป็นซอยคนเดิน
ครับ
ท่านไอ้ตรอกคนเดิน แต่ก่อนมันไม่มีลาดยางหรือไม่มีคอนกรีตมันจะเป็นถนนดินอย่างเดียว นั่นนะเป็นตรอก ตรอก
เรียนวันนี้เรียนเรื่องภาษาโคราชซึ่งเป็นรายวิชาเพิ่มเติมของเรานะวันนี้จะเรียนเรื่องคำและความหมายซึ่งภาษาโคราชเนี่ย มีถิ่นกำเนิดอยู่ที่โคราชนี่แหละแต่ว่ามีสำเนียงบางตำราบอกว่ามีสำเนียงพ้องมาจากภาษาอยุธยา ในสมัยอยุธยาที่เป็นราชธานี การค้นหาคำและความหมายของคำจากพจนานุกรมภาษาโคราช นักเรียนจับคู่ เพื่อค้นหาความหมายของคำ สำนวน และตัวอย่างประโยคของคำและความหมายของคำนั้น จากนั้นออกมานำเสนอคำและความหมายของคำ พร้อมตัวอย่างประโยค
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงอาภา ชากร สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชากร
คำที่จะมานำเสนอมีคำว่าอะไรบ้าง
คำว่าฝนระลึง
ยกตัวอย่างประโยคดัง
วันนี้ฝนตกระ
ๆฝนตกระดึงมีความหมายว่า
ฝนตกไป
เสนอภาษาโคราชวรรณคำ กะเต็ดแปลว่าพลิกกลับหรือทำให้ของด้านล่างกลับมาเป็นของด้านบน
สำนวนโคราช ผัวหาบเมียคอน หมายความว่าช่วยกันทำมาหากิน
หลังจากที่นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้ เกี่ยวกับภาษาโคราช ทำให้นักเรียน รู้สึกสำนึกรักบ้านเกิด มีความหวงแหนภาษาถิ่น และยังคงสืบทอด วัฒนธรรมทางด้านภาษา สืบต่อไป